น้องอิงเขาอยากเต้นหน้าฮ้านขอจังหวะคึกคืน นี่ทำอะไรก็กรี๊ดทำอะไรก็กรี๊ด ถ้าอะไรก็ได้ฟรีสไตล์ไปเลยนี่ ทำอะไรก็เฮ โอ้ย พี่แซวเล่นจนคนเขาเบื่อ เบื่อ อีหยังวะ
อันนี้คือซ้อมหรือว่ายังไงวะพี่
ไม่รู้ วันนี้คือคอนเสิร์ตคุณอิงครับอิ้งค์ วรันธรเป็นแขกรับเชิญอีกแล้ว Impact ตอนนี้ก็เลยมุ่งประเด็นไปที่อาหาร Impact เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยอาหาร Impact อร่อยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พลนี่พี่พลสวัสดีครับ
โอ้ยพี่สิงโตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี้ครับช่อง
โอ ย
YouTube
อ๋อครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่เล่นดนตรีไม่พอ
ไม่พอไม่พอไม่พอ
ร้องเพลงก็ไม่พอ
ผมชอบดูพี่กินไอ
ไม่พอ ซอยจุ
ซอยจุ ติดมากเลยดูพี่แล้วหยุดดูไม่ได้
มันต้องหาคอนเทนต์ที่
เอออร่อยอร่อยแล้วมัน
เล่นตลก
ใช่
เผ็ดนะ
ก็ไม่พอ
ไม่พอนี่ยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอไม่พอ
โอ้
อ๋อมีลูก
ใช่
ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเข้าใจ
พี่มี SG สีฟ้า
ใช่มันคือเอ้ยพี่พลขอถามเลยมันคืออะไร
เดี๋ยวคุยเรื่องกีตาร์แล้ว
blue sapphire อะไรเนี่ยพี่
ใช่เพราะว่าผมมาได้มาราคา 40,000 ขายไปแล้ว
ให้ผมได้มาแล้วจะให้ผม เอ้ยของจริงหู
พี่ชอบใช่ไหม
เออ
เคยได้ยินพี่พลพูดว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นรุ่นอะไรสักอย่างอะ
ใช่มันเป็นสีที่เป็นสี
มันคืออะไรอะ
limited มีแค่ช่วงปีมั้งครับที่ผลิตออกมาสีนี้แล้วก็ไม่ผลิตเลยและพี่ใช่ป่ะถ้าสีเนี้ยถ้าเป็นตัว
เหรอ เหรอ
custom shop ทุกวันนี้มันวิ่งไป200,000นะ
น่า
ถ้าเป็น custom shop อ่ะ
ของผมมันคืออะไร
อันนี้อาจจะเป็นแบบตัว standard อยู่ตัวปกติที่เป็นลายผลิตปกติแต่ว่าก็หายากแล้ว
อ๋อ ก็หายาก
หายากแล้ว
ตอนนี้มันราคาเท่าไหร่
4-5 หมื่นไปได้เรื่อยๆอยู่กับใครอ่ะ
4-5 หมื่นตอนนี้อยู่กับใครรู้ไหม กองมวยไร
เอ้าจริงไหมเนี่ยพี่ก้องเขาเล่นมั้ยล่ะถ้าไม่เล่นเอามาให้ผม
เอามาเล่นทีเดียวแกเล่นทีเดียวได้
เอาเหรอถ้าไม่ชอบมาส่งนี่ไม่ชอบ ขอซื้อทางนี้แต่เห็นช่วงนี้ราคาตกเลยพี่ประมาณ
ไม่ได้ก็เอาไปเก็บ
20,000 กว่าบาทก็ขายไปแล้ว
ก็จริงก็จริงก็จริงพี่เอาเลย ขอบคุณครับพี่พลครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับพี่โตครับ
ครับ ผมมาหาอาหารกินก่อนเราไปแบ่งกันรีวิวแล้วกันอันนี้คะน้าหมูกรอบอาหารอิมแพคครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆอันนี้ไม่แน่ใจคิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่า
กล่องไม่เหมือนกัน
ใช่น่าจะเอามาจากเจ้าข้างนอกกินข้าวกันครับ ปลาแกะอันนี้ไม่น่าจะใช่อาหารอิมแพคปลาทอดแล้วน้ำจิ้ม บรรเทาหิวได้ ก็กินเพื่อทำงานนะครับเราจะไปกินอะไรอร่อยทุกมื้อมาใช่ป่ะ
ใช่
จะมาอี้กับมอกนาทุกมื้อแหมคนเรากินเพื่อทำงานบ้างมีแรงแน่นอนกินเนี่ย คิดว่าอันนี้อร่อยสุดเพราะนี้เป็น
อาหารอิมแพค
อาหารอิมแพคแกงเขียวหวาน โอ้บอกเลยว่ามีแรงมีแรงกินแล้วมีแรงเฉยๆเราไม่กินแรงอร่อยทุกมื้ออ่ะอิมแพคหมูกรอบอิมแพค
จริงดิพี่
มาตรฐานมาตรฐาน
แตกต่างเลยเหรอ
ก็ให้คะแนนเท่าเดิมอ่ะ บอกเขาก็มีมาตรฐานเขาอะไรเงี้ยทำวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูหลังเวทีคอนเสิร์ตของพี่อิ้งค์ วรันธรดูว่าเหมือนของพี่แจมไหมสถานที่เดียวกันแต่เชื่อว่าบรรยากาศหลายๆอย่างน่าจะแตกต่างกันระหว่างที่ผมกินข้าวไปดูกันครับ
ไอ้มันบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าไผ หากน้องให้ตายก็บ่ได้เป็นเจ้าของบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าน้องไอ้มัน
เหมือนเดิมอีกแล้วเหมือนเดิมเลยเข้าที่เดิมเลยมัดสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเอ้ยโอ้โหพี่กิตสวัสดีครับผมได้เจอตัวจริงแล้ว
จริงแล้ว
โอ้โห
สุดยอดสวัสดีครับ
ผมนี่ดูคุณเล่นเกมประจำเลย
ผมดูพี่กินก้อยประจำเลย
โอ้โหผมสงสัยว่าเล่นเกมมีคนนั่งดูด้วยเหรอแล้วโอ้โหมันมากเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซอยจูประจำเลย
เฮ้ยโหจริงเหรอ
ซอยจูประจำเลย
โอ้ยผมดีใจนะเนี่ย
จริงจนพวกผมเอาไปกินตาม
จริงเหรอ
ท้องเสียท้องเสีย
เหรอ
หลายวันด้วยนะหลายวันด้วย
จริงเหรอ
ผมไปกินตามจริงๆตากล้องวงผมอะเปิดคลิปพี่กินแล้วกินตามท้องเสียเลย
แล้วพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ใสๆนึกว่าเป็นน้ำปลา
มันคืออะไรดี
ดี
อ้วกเลยเหรอพี่กินอะไรอยู่มาตอนนี้ โอ้ยยินดีที่ได้เจอทุกคนครับชอบมากชอบมากเดี๋ยวพี่ไป sound check ก่อน สุดยอดเลยครั้งแรกเลยเคยเจอครั้งแรกเลย ไม่เคยดูเขาเล่นเกมแต่ก็ดูเขาเล่นคอนเสิร์ตที่เขาวิ่งหน้าเต้าหู้อะไรไม่รู้คนอะไรไม่รู้วิ่งขึ้นเวทีทำหน้าเต้าหู้คนดูเป็นล้าน
คนดูเป็นล้าน
เรากินขมแล้วขมอีก นี่บรรยากาศสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มุกเอฟเฟกต์ไม่เล่นแล้วนะไม่เล่นแล้วมีคนทักว่าเล่นเยอะแล้วได้ไม่เล่นก็ได้มุกก็ยิ่งมีน้อยๆอยู่เล่นตัดมุกกันเงี้ยนะ
เบรกคนเดียวเอง
เฮ้ยโอ้อ่านด้วยเหรออ่านด้วยเหรอไม่ได้เพื่อนเราคนนึงเบรกเราก็ต้องเดี๋ยวไปซื้อเลยเดี๋ยวไปซื้อเลย
พี่โตจำท่อนแรปอีกเพลงหนึ่งพอได้ไหม
ไม่มีจออ่ะไม่มีจออ่ะ
เก่งแต่เรื่องคนอื่นอ่ะมันไม่รู้จอมันจะอยู่ตรงไหนดิ
หายละหายละนี่ไงนี่ไงเก่งเหลือเกินไม่รู้มันมาจากไหน
พอจะจำได้ไหมหรือว่าต้องเอาขึ้นจอนี้
ต้องขึ้นต้องขึ้น
ต้องขึ้นนะ
มันเยอะมากเลย
เอาขึ้นตรงนั้นหรือจะแปะ
โอ้ยแปะก็ดีเลยเดี๋ยวผมจะไปจำด้วยแรงหนึ่ง
โอเค
สวัสดีครับน้องเอกสวัสดีครับสวัสดีน้องสวัสดีน้อง ผิดอีกแล้ว เดี๋ยวก็แซวอีกเดี๋ยวแซวอีกก็เล่นมุกนี้อีกแล้ว
เหมือนหนูอะไปคิดมุกมา
อ้าวมีคิดมุกมาด้วยเหรอโอ้ยโอ้โหน้องอิงขออยากฟังมุกนี้มาแน่นอนเลย
ไม่ใช่มุกแบบนั้นแต่หนูอยากแบบว่าอยากชวนทุกคนเต้นแต่ทีเนี้ยหนูก็เลยบอกว่าก่อนเข้าเพลงเก่งแต่เรื่องคนอื่นอะเราก็เหมือนแบบให้ดนตรีอะขึ้นมาเปล่าๆแล้วเราก็เหมือนแบบให้เขาแบบลองเต้นแบบเนี้ยแล้วก็ค่อยเริ่มเพลงอะไรเงี้ย
อ๋อ
แบบต่อไป
พี่เดินได้ไหมพี่อยู่เฉยๆได้ไหมอิงก็เต้นไป
แต่พี่บอกว่าหน้าฮ้านมันต้องย่ออีกอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ต้องหนูก็ย่ออีกอะไรเงี้ย
ผมมาคอนเสิร์ตใหญ่เขาครั้งแรกด้วยเขาก็ ตื่นเต้นนะเขาตื่นเต้นแล้วเขาก็
พี่ก็กำกับเลยว่าแบบว่าหน้าฮ้านเป็นหน้าฮ้านใช่ปะ
หน้าฮ้านหน้าฮ้าน
มันเป็นยังไงคือหนูอะทำตาม แล้วแบบให้คนดูทำตาม
ขอจังหวะคึกคืนหน่อยน้องอิงเขาอยากเต้นหน้าฮ้านขอจังหวะคึกคืน นี่ทำอะไรก็กรี๊ดทำอะไรก็กรี๊ด ถ้าอะไรก็ได้ฟรีสไตล์ไปเลยนี่ ทำอะไรก็เฮ โอ้ยม่วนหลายเข้าเพลงไปเลยเข้าเพลงไปเลย มีเนื้อให้ใช่ไหมมีเนื้อให้ใช่ไหมไม่มีเนื้อเหรอ
ไม่มีเนื้อเหรอ เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้
ไว้ใจไม่ได้แล้วแค่รู้แค่นี้ก็รู้แล้วไว้ใจไม่ได้แล้ว เธอก็ไม่ต้องสนใจ อ๋อเดี๋ยวตั้งเพลงเลยตั้งเพลง เหลือเกินไม่รู้เรียนมาจากไหน ผ่านโดยบังเอิญกันที่ตัวเราจะไว้ ก็เหมือนเคยไม่มีคนบอกคนไหน ก็เหมือนเคยไม่มีคนคุยกับใคร ให้คำปรึกษาแต่ดีแต่ผมแต่แฟนตัวเองไม่มีมัน
โอเคเลย
ฮะจอเนี้ยไม่มีประโยชน์ละ
ไม่ประโยชน์
เพราะมันต้องอยู่ตรงนี้
ถือเลย
เฮ้ยถือเหรอ
ฮ่าแบบจังหวะแบบแรป
ตอนท่อนฮุกอ่ะก็ปิดท่อนฮุกร้องได้อยู่แล้ว
โอเค เดี๋ยวจะพยายามจำด้วย
หรือพี่สิงโตแบบจำน้อยลงหน่อยแล้วให้อิงแซมมา
ก็ดีก็ดีก็ดี
หนูแซมไปด้วยตลอดเลย
หนูแซมไปด้วยดีกว่าเพราะแรปมันต้องไปด้วยกันนะเนาะ
ให้พี่เป็นคนนำ
ใช่
ได้เดี๋ยวพี่จะนำท่อนแรกๆพี่จะนำ
ท่อนแรกๆพี่จะนำ
ไม่นำเลยนำแล้วก็นึกเกินไม่รู้เรียนมาจากไหน โดยบังเอิญเกินตัวเราทนไว้ เนี่ยมันวนไปวนมาแล้วมันอยู่แถวเนี้ยงั้นก็พี่ไปทำการบ้านพี่แล้วขอไปนั่งจำขอบคุณครับผมขอบคุณครับทุกคนครับ
ดูรองเท้า
โอ้โหดูสีรองเท้า
ดูถุงเท้าด้วยงงไปหมด
งงไปหมดแล้ว
สี
แน่นไปนิดนึงโอ้โหจะไม่ล้มใช่ไหมเนี่ย มาจากโลกไหนวะเนี่ย
รับรองออกไปอ่ะ
ออกไปเนี่ยอิงตกใจแน่นอนอ่ะ
ไม่มีใครจำได้
ไม่มีใครจำได้ ใครวะเนี่ย คือพิตตี้สไตลิสต์เขาบอกว่าคอนเสิร์ตพี่แตมอ่ะเราใส่ชุดซ้ำชุดมันซ้ำกับ MV ไม่ได้เวลามาคอนเสิร์ต Impact เนี่ยมันต้องชุดใหม่เลย ใช่ใช่ไหม โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆจำผมได้ไหมครับ สวัสดีครับโอ้ศิลปินใหม่ สวัสดีครับพี่ตี้ครับนี่ผมโตนะพี่ไปทางไหนดีครับ
พี่โตมีพกแว่นส้มมาไหมคะ
วันนี้ไม่ได้เอามาอยู่ที่บ้านคิดว่าแว่นส้มน่าจะเข้ากว่าแว่นอันนู้นมันอวกาศไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคใช่ใช่
ขอบคุณครับพี่ตี้ครับหรือว่าเราจะโชว์ร่อง11แบบโบกี้ไลออน ที่เธอบอกฉันอยากร้องไห้ โบกี้ชอบโชว์ร่อง11อ่ะโอ้โหแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มเหมือนอิงขึ้นมาทุกที
อันนี้มันเป็นเสื้อแบบสไตล์ผู้หญิง
ผู้หญิงเลยเพราะว่าสไตลิสต์พี่เขาชอบหาชุดผู้หญิงมาให้ใส่
แต่เดี๋ยวนี้เห็นผู้ชายชอบใส่ชุดผู้หญิงเยอะ
ใช่ใช่เขาเรียกเหมือนมันแบบไม่มีพรมแดนทางด้านการแต่งตัวอะไรเงี้ย แต่งหน้าหน่อยก็ขึ้นมั้งวันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
แต่งหน้าหน่อยก็ขึ้น
แต่งหน้าหน่อยก็ขึ้นแล้ว เทคนิคการจำเนื้อคือมันต้องจดแล้วก็ต้องไปหลับก่อนหนึ่งคืนจริงๆถ้าหลับได้หลายคืนมันจะเมมเข้าไปพี่เป็นเงี้ยหลายทีแล้วสมมติเราแกะวันเนี้ยเราแกะแม่นๆเลยนะแล้วเอาไปเล่นเย็นเนี้ยมันจะลืมหมดเลยไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนมันต้องไปนอนให้มัน reset อ่ะพอตื่นเช้ามาร้องได้ทั้งเพลงลองดูแล้วกันว่าจะได้ไหม
เกินที่ตัวเรานั้นจะไหวก็เหมือนเดิมไม่มีคนบอก good night ขาหลอกมาแล้วไม่มีคนบอก good night
เหงาเหมือนเคยไม่มีคนคุยกับไบรท์นี่สไปร์น้องสไปร์ที่ร้องเพลงพี่ไม่มีลุยวิตตองที่แบบดังๆติดระดับโลกอ่ะ
พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนโต
เป็นชื่อเขาเราก็เปลี่ยนใหม่ เหงาเหมือนเคยไม่รู้จะคุยกับใคร เหงาเหมือนเคยไม่มีคนคุยกับไปก็ไม่มีคนคุยกับสไปร์เหงาเหมือนเคยไม่รู้จะคุยกับใครความหมายเดียวกันได้
ให้คำปรึกษากันดีแต่คงแต่แฟนตัวเองไม่มีมันยังไม่เจอสักทีแต่ทีคนอื่นแนะนำสดีไม่เห็นแม่เงาก็มีแค่เราเฮ้ยมันยังไงนี่เรื่องหนึ่งช่ำทองแต่ใจไม้ปองมันกลับไม่มีอีกทำแบบนี้
ค่อย for IG จบ
เก่งเหลือเกินไม่รู้เรียนมาจากไหน โดยบังเอิญกันที่ตัวเราจะไว้ ก็เหมือนเดิมไม่มีคนบอกคนไหน เหงาเหมือนเคยไม่รู้จะคุยกับใคร ให้คำปรึกษาซะดีแต่แฟนตัวเองไม่มีมันยังไม่เจอสักทีแต่เรื่องคนอื่นแนะนำซะดีไม่มีแม้เงาก็มีแค่เราเฮ้ยมันยังไงนี่เรื่องอื่นช้ำชองที่ใจไม้ปองมันกลับไม่มีอีกอาจช่วยได้หมดถ้ามีปัญหาปรึกษาปัญหาใจโทรมาให้ไวอย่ามัวชักช้าไม่ว่าปัญหาใครนั่งเหงาเที่ยงคืนไปจนถึงเช้ามันเป็นไปได้ไง นิดเดียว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 อันมาตรงนี้ช่วยได้หมดถ้ามีปัญหาปรึกษาปัญหาใจโทรมาให้ไวอย่ามัวชักช้าไม่ว่าปัญหาใคร ไม่ว่าปัญหาใคร ที่เรื่องตัวเองนึกทียังล้ามันเป็นไปได้ไงนั่งเหงาเที่ยงคืนไปจนถึงเช้าโอ้ยฉันจะบ้าตายนั่งจนถึงตีสองยังไม่นอนคนรู้ใจตอนนี้ก็ไม่มีหรือเรื่องสาวเรานั้นคงต้องพอไว้เธอมีใจค่อยพอไอจีนิดเดียวมา เดี๋ยวพี่ไปฝึกมาใหม่
แต่นี่แหละจะทำให้พี่จำแม่นยิ่งขึ้น
โอ้รู้แล้วเมื่อกี้ตรงนี้ไง
นี่ไง
ช่วยได้หมดถ้ามีปัญหาปรึกษาปัญหาใจโทรมาให้ไวอย่ามัวชักช้าไม่ว่าปัญหาใครพี่ลืมมันนี้พี่ไปเข้านี้สะดุดเลย แต่เรื่องตัวเองนึกทียังล้ามันเป็นไปได้ไงนั่งเหงาเที่ยงคืนไปจนเช้าไอ้ผมจะบ้าตายเจอกันรอบหน้าผมได้แน่นอน ซ้อมก่อนเก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น เก่งเหลือเกินไปเรียนมาจาก
พี่ Singto Numchok ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับรู้สึกยังไงที่ได้ร้องเพลงกับช่างก่อสร้าง
ไม่พี่แค่ยังไม่ได้แต่งตัวเฉยๆหนูเห็น costume พี่แล้วจัดเต็มอยู่
เหลือเกินไม่รู้เรียนมาจากไหนเนี่ย โดยบังเอิญเกินตัวเราหมดไว้ ก็เหมือน ปัญหาของพี่คือพอฟังหูเดียวท่อนแรปอ่ะมันจะเหลื่อมฝากเตือนพี่หน่อยถ้าพี่ไม่ฟังสองหู
หูเดียวอ่ะให้ใส่สองหูทันที
ใช่ใช่ใช่พอขึ้นเพลงอิงอ่ะถ้ามึงยังเห็นพี่ใส่หนึ่งหูอยู่มึงวิ่งไปเลยยัดใส่เลยเพราะบางทีเผื่อตื่นเต้นอะไรลืมอะไรเงี้ยมันจะเหลื่อมนี่ผมจำเนื้อได้นะมันเทคนิคเลยผมซ้อมมาเพื่อนๆผมซ้อมมามันเทคนิคอ่ะพอเทคนิคปุ๊บผมไม่ได้ยินจริงเทคนิคเนี่ยปัญหาไอ้แบนเนี่ยไอ้แบนเนี่ยไอ้แบนเนี่ยตัวแบบลืม เอาเป็นว่าที่ประชุมกันเนี่ยเชื่อผมไหมพรุ่งนี้ลืม นี่ประชุมเหมือนแบบคอนเสิร์ต 2-3 ชั่วโมงเลยนะค่อยมาเล่น2เพลง พรุ่งนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ กันเหนียวไว้ก่อนละครับคือเราไม่รู้หรอกว่าเราจำได้ไม่ได้ไม่เสี่ยงก็มีนี้อันหนึ่งแล้วก็มีกันเหนียวอีกอัน
แต่ที่ต้องทำเป็นสีดำเพราะว่ามันจะได้ไม่เด่นเวลาไปวางตรงเวที
ยอดก็คิดแบบนั้น ยอดก็คิดแบบนั้นแต่ก็น่าจะดีสไปดูสิ่งที่สไปทำกับพี่สิ นั่งอยู่ถึงตี 2ยังไม่นอนคนรู้ใจตอนนี้ก็ไม่มีหรือเรื่องสาวเราคงต้องพอหรือเธอมีอะไรค่อยฟอไอจีรู้เรื่อง เตรียมสมน้ำหน้าผมได้เลยครับเพื่อนๆ สายมีก็3สายดูปุ่มเปิมอะไรเยอะแยะ มาดคนขี้มาด
ไม่ค่อยได้เหยียบหรอก
เอาไม่ดูให้ดูแบบมีของเยอะข่มเราสายก็มี3
โจมีกี่ก้อน
ไม่มีสักก้อนเลย
ไม่มีสักก้อนเลย
ว่าจะซื้ออยู่ก้อนหนึ่งมันชื่อว่า <laughs> ไม่เอาไปดูเทปที่แล้ว
ก้อนนั้นเท่าไหร่
ไม่แพงไม่แพงแต่หมายถึงว่าพี่แซวเล่นจนคนเขาเบื่อ นี่ยังวะ
อันนี้คือซ้อมหรือว่ายังไงวะพี่
ไม่รู้ รู้แต่ว่าอย่าออกไประวังเอฟเฟกต์
อ๋อเขาซ้อม
ซ้อมเอฟเฟกต์อันนี้ออกไปได้หรือยังพี่ อ๋ออีกนิดหนึ่งแล้วกันมาอีกลูกอย่างมาอีกลูกเราระวังไว้เลย
กำลังเช็ค
ใช่เช็คเอฟเฟกต์เช็คอะไร อ่ะนี่แหละตรงกลาง
เรียงผิดหรือเปล่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
ออกมาตรงนี้ไปตรงนี้
น่าจะดูง่ายกว่า โดยบังเอิญก็ที่ตัวเราทนไว้ก็ไม่ได้มีคนบอกคนไหนก็มันเคยให้คำปรึกษาซะดีนี่เนื้อข้างบนก็จะเห็นเลย <laughs> ว่ามึงอ่านเนื้อ ไม่ได้ซ้อมนะเพราะว่าพี่เขาบอกว่าวันนี้ได้แค่เช็คไลน์ซ้อมจินตนาการไปแต่คิดว่าไม่พลาดแล้วมั้งมันมีขนาดนั้นน่ะ
ต้องไม่พลาดแล้วพี่แล้วพี่ก็ซ้อมมาเยอะแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นรอเจอกันครับเราจะต้องเฉิดฉายเฉิดฉาย อย่างน้อยก็อุ่นใจว่าเมื่อกี้ก็เนียนอยู่ยอดบอกว่าตอนร้องพี่ใส่แว่นไหมใส่แว่นจะเนียนกว่าเดี๋ยวไปดูว่าเนียนจริงไหมเพื่อนๆทำไม่เนียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะเตรียมแว่นกันดีกว่าตอนนี้ไป คืนนี้ก็รู้สึกเหมือนไอตัวนักมวยที่ Street Fighter อะไรสักอย่างอ่ะ ว้าว ใช่อย่างนี้ได้ไหมครับ
กรีดทั้งหอ
ออกไปเมื่อกี้เลย
ผมว่าอิงมีวิ่ง เคยแต่งตัวขนาดนี้ปะ
ไม่เคยเลยใครเคยพี่ถามมาหน่อยใครเคยมีสไตลิสต์เขาจัดชุดให้เราก็ต้องเชื่อเขาถ้าพี่แต่งเองก็เหมือนเดิมอ่ะพอเมื่อกี้เห็นว่ามีตุ้มหูมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะแต่เราก็ใส่แล้วส่งไปให้พี่เขาดูจนมันพอดีเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรพอดีเรื่องการแต่งตัวเรามีแต่น้อยไปเลยกับล้นไปเลย
ไม่พอดี
ไม่พอดีพี่เขาจะรู้ความพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ย พอดี มันพอดีใช่ไหมเพื่อนๆฝากเพื่อนๆดูหน่อยนะครับว่าเอ๊ะพอดีหรือเปล่าพี่ต้องใส่สีนี้เพราะธีมของพี่อิงช่วงเนี้ยช่วงชุดเนี้ยจะเป็นน้ำเงินส้มตอนแรกกะทำเองแต่ว่าเฮ้ยเราให้คนที่เขามีความสามารถทางด้านนี้ดูดีกว่าน้องอิงคอนเสิร์ตแรกเขาทั้งทีเราก็ต้องเต็มที่ทุกอย่างอะเรื่องชงเรื่องชุดอะไรเงี้ยเรื่องเนื้อเพลงด้วย <laughs> เอาเป็นว่าผมเต็มที่แล้ว อีกเยอะ
ไอ้มันบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าไผ หากน้องให้ตายก็บ่ได้เป็นเจ้าของบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าน้องไอ้มันบ่มี
ไม่ต้องแอบเลยรู้เลยว่าเยอะมากเพราะว่าบัตรขายหมดเลยพี่ทีมงานบอกว่าคนมาเต็มมาล้นเลยวันนี้มีหน้าที่อย่าทำให้น้องอิงเสียชื่อเราต้องเล่นให้ดีที่สุดภารกิจเรามีแค่นี้อย่าให้แฟนๆพี่อิงเขาผิดหวังเขาจะไม่ผิดหวังใช่ไหมมา <laughs> อวยพรให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆครับอวยพรให้ผมด้วยครับคอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์อวยพร โดดิดง อารมณ์มันเต้นบ่ตรง เด่นโดดิดง มันเถื่อนกระมง เด่นโดดิดง
มีพี่สิงโตเป็นศิลปินในดวงใจอีกหนึ่งคน แต่หลายคนอาจจะไม่รู้
อิงก็พูดตรงไป
พี่พูดซะดูเหมือนดูพูดไม่จริงอะ ไม่จริงๆคือที่หนูแบบ แน่วแน่เลยว่าต้องมีพี่ Singto Numchok ในคอนเสิร์ตหนูอะเพราะว่า
พี่อยากรู้ว่าทำไมอะทำไมถึงศิลปินเยอะแยะมากมายในเมืองไทยอะทำไม อิงเลือกพี่อะ จริงๆเวลาเอา พี่สอนน้องแล้วกันนะเวลาเราทำคอนเสิร์ตใหญ่เราก็ควรจะต้อง
ค่ะ
เอาแขกรับเชิญที่แบบกำลังเป็นที่นิยม
อ้าว
ศิลปินที่ เป็นที่นิยมนี่หนูเอาศิลปินเสื่อมความนิยมมาเป็นแขกรับเชิญอย่างเงี้ย มันขัดกันไปหมดเลย
ไม่จริงใครว่าพี่สิงโตเป็นที่นิยมอยู่ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
เหลือเกินไม่รู้เรียนมาจากไหน เกินตัวเราจะไหว บอกเหมือนเดิมไม่มีคนตอบคนไหน ตอบไม่เคยไม่รู้จะคุยกับใคร ให้ทำมันขาดสักทีแต่ผมกับแฟนตัวเองไม่มีมันยังมีเธอสักทีแต่เรื่องคนอื่นนั้นสักทีไม่เห็นแม่เงาก็มีแค่เราให้มันยังไงดีเรื่องที่ฉันชอบแต่ไม่พอมันกลับไม่มี ช่วยได้ว่าจะมีปัญหาสาปัญหาใจก็ไม่ไหวยังรู้มันช้าไม่ว่ามันหาใครแต่เรื่องตัวเองที่ยังลามันเป็นไปได้ไงนั่งจนสิ่งที่ยังไปช้าไม่ผมจะมาตายว่านั่งจนถึงตีสองยัง ดูใจตอนนี้ก็ไม่มีเรื่องสาวคนนั้นคงต้องไว้เธอมีใจค่อยบอกให้ อะไร โอ้ยโอ้โหต้องปิดแล้วนะครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่าไม่พลาดเลยนะมาร์ทไม่พลาดเลยใส่แว่นทำไมครับมันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแสดงเป็นยังไงแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าไม่พลาดอะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีผมไม่มีภาคอื่นแล้วมั้งอิมแพคอะเพราะว่าเราถ่ายซ้ำแล้วใช่ไหมมาร์ท
ลุ้นดูไม่รู้จะมี
ลุ้นดูไม่รู้ใครจะเรียกเรามาเป็นแขกรับเชิญอีกแต่เรามาเองไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีแล้ววันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้าจะไปไหนอะไรยังไงอยู่ที่มือของเพื่อนๆเลยครับเพราะเพื่อนๆคือครีเอทีฟช่วยคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยว่าเทปต่อไปผมควรทำอะไรเพื่อนๆคือครีเอทีฟนะครับช่วยกันหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ ปิดช่องกันหน่อยดิปิดช่องกันหน่อย
ปิดช่องเลยครับ
ทุกคนวันนี้จุเด้อจุเด้อจุเด้อ
พอกินเสร็จปุ๊บเป็นไง และหลังจากนั้น
ท้องเสียท้องเสีย ทีมงานผมท้องเสียหมดเลยกินตามแล้วผมบอกเชี่ยเอาจริงอยากกินอ๋อทำไมดูพี่สิงโตมาแล้วผมเออใช่กูดูพี่สิงโตเหมือนกัน
ไม่น่าเลยไม่น่าเลยแต่ขอบคุณพี่กิตมากๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีดาวครับผม